Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน ฟิลแชท ชวนคุย เปิดมุมมองที่อาจไม่เคยคิด แต่ทำให้การเดินทางง่ายขึ้น เพราะบทสนทนาที่ใช่ อาจกลายเป็นทิศทางใหม่ของคุณ ฟิลแชท อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เมื่อจักรวาลเริ่มพูดกับคุณในภาษาของจริง เพราะสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคุณ อาจไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่คือการฟังให้ลึกพอและตอบกลับด้วยความจริงในใจ หลังจากที่คุณได้ยินเสียงของจักรวาล ผ่านสิ่งที่ดูเหมือนบังเอิญ ผ่านเหตุการณ์ที่เรียงกันอย่างมีนัยยะ ผ่านความสงบที่เกิดขึ้นในวันที่คุณยอมวาง คุณเริ่มรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ไม่มีอะไรที่มันเกิดขึ้นมาลอยๆ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น มันอาจเป็นคำพูดของจักรวาลที่พูดกับคุณมาตลอด เพียงแต่ก่อนหน้านี้คุณยังไม่ได้ฟัง และเมื่อคุณได้ฟังจริงๆ เมื่อใจของคุณนิ่งพอที่จะเข้าใจภาษาของความเงียบนั้น คุณก็จะเริ่มรู้สึกเหมือนบางอย่างนั้นเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่โลกพูดกับคุณอีกต่อไป แต่มันกำลังรอฟังคุณอยู่ด้วย เหมือนบทสนทนาที่เคยมีเพียงเสียงเดียว แต่ตอนนี้มีสองฝั่งแล้ว จักรวาลไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นผู้ฟังตลอดไป มันอยากฟังพลังที่คุณจะพูดกลับด้วย เพราะในทุกครั้งที่คุณรู้สึก คิด หรือขยับ คุณได้พูดอะไรบางอย่างกับมันอยู่เสมอ และใน อี พี นี้ค่ะ อยากให้คุณรู้ว่าการพูดกับจักรวาลนั้นไม่ได้เริ่มจากการขอพร ไม่ได้เริ่มจากคำอธิษฐานที่ยาวนาน แต่เริ่มจากพลังเล็กๆในใจที่คุณได้ส่งออกไปทุกวัน เวลาที่คุณทำสิ่งดี เพราะมันถูกต้อง จักรวาลได้ยินคุณ เวลาที่คุณให้อภัยทั้งๆที่ยังเจ็บ จักรวาลได้ยินคุณ และเวลาที่คุณเงียบ แต่ยังมีเมตตา จักรวาลก็ได้ยินคุณเช่นกันค่ะ เพราะจักรวาลไม่ได้ฟังเสียง แต่ฟังพลังของเจตนา คุณอาจไม่รู้เลยว่าขณะนี้คุณกำลังพูดอยู่กับจักรวาลตลอดเวลา ในทุกความคิด ทุกลมหายใจ และทุกการเลือก และถ้าใน อี พี ที่แล้ว จักรวาลพูดกับคุณก่อน แต่ใน อี พี นี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเริ่มพูดกลับ ไม่ใช่ด้วยคำ แต่ด้วยภาวะที่ซื่อสัตย์ที่สุดของหัวใจ เพราะนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการส่งสารถึงจักรวาลที่ไม่ต้องใช้คำอธิษฐานเลย มีเพียงความจริงในใจที่ตรงพอที่จะส่งต่อเป็นพลังได้จริงๆ ในการสื่อสารกับจักรวาลนั้นไม่ได้เริ่มจากการขอ แต่มันเริ่มจากภาวะที่คุณอยู่ในขณะนั้น ถ้าคุณขอจากความกลัว โลกจะสะท้อนความกลัว แต่ถ้าคุณขอจากความสงบ โลกก็จะสะท้อนความสมบูรณ์กลับมา ภาษาที่คุณใช้สื่อสารกับจักรวาล ก็ไม่เหมือนกันในแต่ละคนนะคะ ลองมาดูตามสาย Manifester กันค่ะ ถ้าเป็นสาย Heart Manifester คุณจะพูดกับจักรวาลผ่านความรู้สึกที่บริสุทธิ์ ทุกครั้งที่คุณให้โดยไม่หวังผล ทุกครั้งที่คุณรักโดยไม่กลัว โลกก็จะตอบกลับด้วยคนและเหตุการณ์ที่มีหัวใจในแบบเดียวกัน คุณไม่ต้องพูดคำว่ารัก เพราะทุกการให้อย่างจริงใจ มันคือภาษาที่จักรวาลเข้าใจได้ทันที ตัวอย่าง คุณตั้งใจจะให้ของขวัญกับเพื่อนเก่าที่เคยทะเลาะกัน แล้วก็เลือกของที่เรียบง่าย แต่มีความจริงใจ ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีคำพูดหวานๆ แค่ยื่นของชิ้นนั้นพร้อมกับรอยยิ้ม ในคืนนั้น คุณจะได้รับข้อความจากอีกฝ่ายว่า ขอบคุณนะ ไม่รู้ทำไมอยู่ๆก็รู้สึกโล่งขึ้นมา นั่นแหละค่ะ มันคือภาษาของ Heart Manifester การพูดกับจักรวาลผ่านความอบอุ่นที่ส่งออกไปด้วยความจริงใจ Subconscious Manifester สายนี้พูดผ่านจักรวาลด้วยภาพและความฝัน สิ่งที่คุณจินตนาการอย่างสงบ คือภาษาที่จักรวาลเข้าใจ และมันอ่านจิตลึกของคุณได้ทุกวินาที คุณไม่ได้ขอด้วยคำ แต่ขอด้วยภาพ จักรวาลมองเห็นสิ่งที่คุณวาดไว้ในจิต ก่อนที่คุณจะพูดออกมา ตัวอย่าง คุณจินตนาการทุกคืนก่อนนอน ว่านั่งอยู่ในสตูดิโอเล็กๆ ที่มีแสงเช้า และเสียงดนตรีที่แต่งขึ้นมาเอง คุณไม่เคยบอกใคร แล้วก็ไม่เคยได้ขอพรใดๆ แต่สามเดือนต่อมา คุณได้ย้ายบ้าน แล้วก็ได้สตูดิโอที่ฝันไว้ ที่มีหน้าตาเหมือนกับที่คุณเห็นหรือจินตนาการทุกคืนก่อนนอน เพราะ Subconscious Manifester นั้นจะพูดกับจักรวาล ผ่านภาพที่บริสุทธิ์จากใจ ไม่ใช่ภาพที่เกิดจากการเร่งให้เกิดผล Willpower Manifester คุณพูดกับจักรวาลด้วยการลงมือในจังหวะที่มั่นใจ เมื่อคุณกล้าทำในสิ่งที่หัวใจพูดว่าใช่ จักรวาลจะตอบกลับด้วยประตูใหม่ที่เปิดทันที คุณไม่ได้พูดกับจักรวาลด้วยเสียง แต่ด้วยแรงขับที่ชัดว่าคุณพร้อมแล้ว ตัวอย่างเช่น คุณอยากเริ่มทำแบรนด์ของตัวเอง แต่ลังเลอยู่นานว่ามันจะพอไหม หรือมันจะดีพอหรือไม่ แล้ววันหนึ่ง คุณก็ตื่นขึ้นมาพูดกับตัวเองว่า วันนี้เริ่มได้แล้ว หลังจากนั้นคุณได้ลงมือทำเว็บไซต์ง่ายๆในคืนนั้นเอง สามวันต่อมา มีลูกค้ารายแรกเข้ามา โดยไม่ได้โฆษณาอะไรเลย เพราะการลงมือในจังหวะที่ใจมั่นคง มันคือประโยคที่จักรวาลฟังชัดที่สุดจาก Willpower Manifester นั่นเองค่ะ สายถัดมาค่ะ Cosmic Flow Manifester คุณพูดกับจักรวาลด้วยการไม่ต้าน ในทุกครั้งที่คุณปล่อยให้สิ่งต่างๆนั้นไหลไปโดยไม่ฝืน โลกจะจัดเรียงสิ่งที่ใช่กลับมาหาคุณเอง คุณพูดกับจักรวาลด้วยการวางใจ เพราะคุณรู้ว่าทุกอย่างนั้นกำลังเรียงอยู่แล้ว ตัวอย่างเช่น คุณอยากย้ายงาน แล้วคุณเริ่มวางใจว่าถ้าสิ่งเก่าถึงเวลาจบ มันก็จะพาไปสู่สิ่งใหม่เอง คุณหยุดเร่ง หยุดหาคำตอบ สองสัปดาห์ต่อมา หัวหน้าเก่าโทรมาชวนให้มาร่วมโปรเจกต์ใหม่พอดี นี่คือภาษาของ Cosmic Flow พลังที่ส่งออกไปโดยไม่บีบอะไรเลย แต่จักรวาลได้ยินอย่างชัดเจนที่สุดค่ะ Transformation Manifester สายนี้พูดกับจักรวาลด้วยการยอมจบ เพราะทุกการจบที่มาจากความสงบ มันคือคำพูดว่า ฉันพร้อมสำหรับบทใหม่แล้ว คุณพูดกับจักรวาลด้วยการปล่อยของเก่าอย่างสงบ เพราะทุกการยอมจบคือต้นทางของการเกิดใหม่เสมอ ตัวอย่างเช่น คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหนื่อยมานาน คืนหนึ่ง คุณไม่ร้องไห้อีกต่อไปแล้ว แต่กลับพูดในใจว่า ขอให้เธอโชคดีนะ เช้าวันต่อมา คุณรู้สึกเบาแบบที่ไม่เคยรู้สึกมานาน สองสัปดาห์ต่อมา คนใหม่ที่จริงใจแล้วก็อ่อนโยน ได้เข้ามาในชีวิตโดยไม่ได้คาดคิด นั่นคือเสียงของ Transformation การพูดกับจักรวาลว่า ฉันพร้อมจะเริ่มประโยคใหม่ Fortune Manifester คุณพูดกับจักรวาลด้วยการขอบคุณ ในทุกครั้งที่คุณเห็นของขวัญเล็กๆ แล้วพูดขอบคุณในใจ โลกจะส่งของขวัญอีกชิ้นหนึ่งตามมาเสมอ คุณพูดกับจักรวาลด้วยความรู้สึกของความพอใจ เพราะจักรวาลจะขยายพลังของสิ่งที่คุณขอบคุณนั้น ให้กว้างขึ้นอย่างที่คุณจะประหลาดใจ ตัวอย่าง คุณขับรถกลับบ้านฝ่าฝน แล้วจู่ๆรถกลับดับกลางทาง คุณไม่ได้โวยวาย หายใจเข้าแล้วพูดเบาๆว่า ขอบคุณนะ อย่างน้อยฝนก็ทำให้ถนนเย็นขึ้น อีกไม่ถึงสองนาที รถกลับติดเครื่องได้เอง เพราะคำว่า ขอบคุณที่ออกมาจากใจ นั่นคือคลื่นที่จักรวาลรับได้แรงที่สุด สายสุดท้ายค่ะ My Manifester สายนี้พูดกับจักรวาลด้วยความเข้าใจ เมื่อคุณแบ่งปันสิ่งที่คุณเรียนรู้ด้วยใจที่สงบ จักรวาลจะส่งข้อมูลชั้นใหม่มาให้ต่อยอด คุณพูดกับจักรวาลด้วยการถ่ายทอดสิ่งที่เข้าใจจากใจจริง เพราะทุกครั้งที่คุณทำให้ใครเข้าใจได้มากขึ้น โลกก็จะส่งความเข้าใจใหม่นั้นกลับมาให้คุณเสมอ ตัวอย่างเช่น คุณครูคนหนึ่งตั้งใจสอนบทเรียนที่นักเรียนมักจะเบื่อ วันนั้น ครูไม่พูดตามตำรา แต่เล่าให้เห็นเป็นภาพแบบเข้าใจง่ายๆ หลังคาบจบ นักเรียนได้ทักมาว่า วันนี้เข้าใจที่สุดเลยครับ คืนนั้นคุณครูได้กลับบ้าน แล้วอยู่ๆก็ปิ๊งไอเดียสำหรับบทเรียนใหม่ขึ้นมาเอง เพราะ My Manifester ได้พูดกับจักรวาล ผ่านความเข้าใจที่แบ่งปันได้ คุณอาจยังไม่รู้ว่าภาษาของคุณนั้นคืออะไร แต่จริงๆแล้วคุณกำลังพูดกับจักรวาลอยู่ทุกวัน เพียงแค่วันนี้คุณเริ่มรู้ว่ามันได้ยินคุณชัดแค่ไหน เมื่อคุณเริ่มรู้ภาษาของพลังเข้าใจจังหวะของตัวเอง คุณก็จะรู้ว่าไม่ต้องเร่งให้จักรวาลฟัง เพราะจักรวาลนั้นฟังคุณอยู่แล้ว แค่รอจังหวะที่คุณนิ่งพอจะพูดตรงกัน และเมื่อจังหวะนั้นมาถึง คำพูดของคุณก็จะไม่ใช่คำพูดอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นพลังจริงที่เปลี่ยนโลกได้ แต่ในบางครั้งจักรวาลไม่ได้ตอบด้วยคำ แต่มันตอบด้วยจังหวะ เหตุการณ์เล็กๆที่ตรงใจ ความบังเอิญที่เหมือนตั้งใจ หรือความสงบที่มาแทนความสับสน ทั้งหมดนั้นคือภาษาของจักรวาลที่ตอบกับคุณค่ะ เมื่อคุณพูดในพลังที่ตรงแล้ว จักรวาลจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาอย่างแม่นยำ และวิธีที่จักรวาลนั้นตอบก็จะต่างออกไปตามสายพลัง แล้วก็ระดับพลังของคุณด้วยค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างในระดับพลังสัก สอง ระดับค่ะ นั่นคือระดับที่ สี่ กับระดับที่ ห้า เพื่อให้เห็นภาพนั้นได้ชัดเจนมากค่ะ เริ่มจาก Heart Manifester ก่อนนะคะ หากอยู่ระดับที่ สี่ โลกจะเริ่มพูดด้วยความรู้สึกที่คุณนั้นได้ส่งออกไป หากคุณขอให้ความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดในครอบครัวนั้นดีขึ้น หลังจากที่คุณฝึกพูดกับจักรวาลด้วยภาวะของความรักแทนการคาดหวัง วันหนึ่งคุณอาจจะกลับบ้าน แล้วคนที่บ้านที่เคยพูดจาแรงๆกลับเอ่ยเพียงว่า วันนี้ทำกับข้าวไว้แล้วนะ กินด้วยกันล่ะ ประโยคธรรมดาธรรมดานั้นคือคำตอบที่ตรงจากจักรวาล เพราะจักรวาลตอบในภาษาที่คุณใช้พูดกับมัน คุณส่งความรักออกไป โลกก็จะตอบกลับด้วยความอ่อนโยน แต่หากคุณอยู่เลเวล ห้า เป็น Heart Manifester คุณอาจไม่จำเป็นต้องพูดคำใดเลย แค่ตั้งใจอยู่ในบ้านด้วยพลังแห่งความสงบและเมตตา ไม่กี่วันต่อมา คนในบ้านคุณอาจจะเริ่มพูดกันเบาลง ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในบ้านอาจจะหายไปอย่างไม่มีใครเข้าใจว่าเพราะอะไร เพราะในระดับที่ห้าจักรวาลจะตอบด้วยพลังรวมของสนาม เพราะใจของคุณไม่เพียงพูด แต่มันเป็นภาษาแห่งความรักอยู่แล้ว Subconscious Manifester หากเป็นเลเวลที่สี่ แล้วช่วงนั้นคุณฝึกสร้างภาพจินตนาการของอนาคตที่อยากมี ช่วงแรกมันอาจจะยังไม่ชัด แต่ต่อมาคุณอาจเริ่มเห็นตัวเลขบางตัวเลข เช่น เลขหนึ่งสี่ตัวนั้นบ่อยมาก และทุกครั้งที่เห็นคุณกลับรู้สึกสงบขึ้น และเมื่อกลับไปดูบันทึก คุณอาจจะพบว่ามีเหตุการณ์ดีๆ มักเกิดหลังเห็นสัญลักษณ์นั้นเสมอ คนระดับที่สี่นั้นสัญญาณจะมาในรูปคำยืนยันเบาๆ เพื่อให้คุณรู้ว่าจักรวาลกำลังฟังอยู่จริงๆ แต่หากคุณเป็นเลเวลห้า คุณอาจจะนั่งสมาธิกลางคืนทุกวัน ไม่ได้จินตนาการด้วยความอยาก แต่แค่มองเห็นโลกที่สงบแล้วก็เต็มไปด้วยการแบ่งปัน ไม่กี่เดือนต่อมา คุณอาจจะได้รับเชิญให้เข้าร่วมโครงการจิตอาสาที่มีภาพตรงกับที่เคยเห็นทุกอย่าง ในระดับที่ห้านั้นจักรวาลจะไม่เพียงส่งสัญลักษณ์กลับ แต่จะเปลี่ยนสภาพของโลกจริง ให้สอดคล้องกับภาพในใจของคุณได้ค่ะ หากเป็นสาย Will Power Manifester แล้วอยู่เลเวลที่สี่ ในช่วงนั้นคุณอาจจะตั้งใจจะขยายธุรกิจ และพูดกับจักรวาลว่า ขอให้ฉันได้แสดงศักยภาพเต็มที่ ในเวลาต่อมา คุณอาจจะเจออุปสรรคใหญ่ที่ต้องตัดสินใจอย่างกล้าหาญ แต่พอผ่านไป คุณจะได้ผลลัพธ์ที่เกินคาด เพราะจักรวาลของ Will Power จะไม่ให้คำตอบง่ายๆ แต่จะให้สนามที่ทำให้คุณนั้นได้แสดงพลัง นั่นคือคำตอบของจักรวาลที่ส่งกลับมาให้คุณค่ะ แต่หากคุณอยู่เลเวลห้า แล้วคุณมีความตั้งใจแน่วแน่ในการที่จะสร้างศูนย์การเรียนรู้ ในวันหนึ่งคุณอาจพูดในใจว่า ถ้าเวลาพร้อมขอให้ประตูเปิดด้วยความง่าย ในวันรุ่งขึ้น อาจจะมีคนโทรมาเสนอพื้นที่ให้ใช้ฟรีเพื่อเริ่มต้นได้ค่ะ เพราะในระดับที่ห้า การตอบกลับจะไม่ค่อยหน่วงเวลา เมื่อพลังของคุณนั้นตรงกับความจริงของจักรวาลค่ะ Transformation Manifester หากอยู่เลเวลที่สี่ แล้วคุณกำลังฝึกปล่อยของเก่าที่ติดอยู่ในใจ วันหนึ่ง หลังจากพูดกับจักรวาลว่า ถ้าสิ่งนี้ไม่ใช่ขอให้มันจบลงอย่างดี อาจจะไม่ถึงหนึ่งวัน โครงการที่เคยฝืนเดินมาหลายเดือน อาจจะถูกยุติลงโดยไม่มีใครขัดคุณเลยค่ะ ในระดับที่สี่นั้นสัญญาณอาจมาในรูปของการจบ แต่นั่นแหละค่ะ มันคือการตอบว่าพลังของคุณเริ่มตรงแล้ว แต่หากคุณอยู่เลเวลที่ห้า สัญญาณนั้นจะเป็นการเกิดใหม่ในทันทีค่ะ ในขณะที่คุณเลิกยึดติดกับสิ่งเก่าที่หมดพลังแล้ว หลังจากที่คุณพูดเพียงว่าฉันพร้อมสำหรับเส้นทางใหม่ ในเวลาต่อมาคุณอาจจะได้รับข้อเสนอใหม่ที่เหมาะเข้ามาทันทีค่ะ เพราะระดับที่ห้าไม่ต้องรอให้สิ่งเก่าหายไปก่อน เมื่อคุณเปลี่ยนพลัง โลกก็จะเปลี่ยนพร้อมกันได้ค่ะ Cosmic Four Manifester หากเป็นเลเวลที่สี่ สัญญาณจะเป็นความพอดีที่เริ่มเกิดขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม คุณอาจจะตัดสินใจไม่เร่งผลลัพธ์อีกต่อไป คุณอาจจะบอกจักรวาลว่าฉันขอให้ทุกอย่างเกิดในเวลาที่มันควรจะเกิด หลังจากนั้นค่ะ อาจจะมีเหตุการณ์หลายอย่างที่มันเคยติดขัดมาก่อนกับเริ่มเข้าที่เข้าทางอย่างพอดี แต่หากคุณเป็นเลเวลห้า สัญญาณคือความรู้สึกว่าไม่ต้องมีอะไรที่เราต้องจัดอีกต่อไป คุณอาจจะอยู่ในพลังที่นิ่งของโฟลว์นั้นจริงๆ แล้วคุณก็บอกว่าทุกอย่างเหมือนเต้นพร้อมกันโดยไม่ต้องควบคุม แล้ววันหนึ่งคุณรู้ว่าแม้ไม่ขออะไรเลย โลกก็ยังหมุนไปในจังหวะที่คุณเข้าใจอยู่เสมอ นั่นคือการที่จักรวาลตอบคุณในระดับที่ห้าค่ะ ไม่ใช่ผ่านเหตุการณ์แต่ผ่านภาวะของการเป็นหนึ่งเดียว หรือสรุปเป็นตัวอย่างสำหรับ ห้า สายนี้นะคะ แล้วก็ สอง เลเวล จะเห็นได้ว่า Hard Level ที่สี่ นั้นมักจะเป็นเหตุการณ์เล็กๆที่สะท้อนความรู้สึกที่คุณส่งออกไป แต่หากเป็นเลเวลห้าค่ะ จะเป็นพลังของความสงบที่เปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวได้ Subconscious หากเป็นเลเวลที่สี่ จักรวาลจะตอบกลับโดยให้เห็นเป็นสัญลักษณ์ ตัวเลข ความฝัน หรือการยืนยัน แต่หากเป็นเลเวลห้า โลกจริงจะเริ่มเรียงตรงกับภาพในใจของคุณ นั่นคือคำตอบของจักรวาลค่ะ Willpower เป็นเลเวลสี่ มักจะได้โอกาสหรือความท้าทายให้พิสูจน์พลัง แต่หากเป็นเลเวลห้า คำตอบจากจักรวาลคือโอกาสที่เกิดขึ้นทันทีโดยไม่ต้องเร่ง Transformation เลเวลที่สี่ จักรวาลจะให้คำตอบเป็นสิ่งเก่าที่จบลงอย่างสงบ แต่หากเป็นเลเวลห้า คำตอบของจักรวาลคือการให้สิ่งใหม่ที่เริ่มขึ้นในจังหวะเดียวกัน และหากเป็น Cosmic Flow ในเลเวลที่สี่ จักรวาลจะให้เหตุการณ์ที่เริ่มไหลพอดี แต่หากเป็นเลเวลห้า จักรวาลจะให้คำตอบที่บอกว่าไม่มีสิ่งใดที่ต้องควบคุมอีกต่อไป จักรวาลไม่ได้ตอบคุณด้วยคำพูด แต่มันตอบด้วยความสอดคล้อง และเมื่อคุณฟังได้ลึกพอ คุณก็จะเริ่มรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป แต่มันคือบทสนทนาที่คุณกับจักรวาลพูดตรงกันแล้ว เมื่อคุณพูดกับจักรวาลมากพอ แล้วก็ฟังมันอย่างลึกพอ คุณจะเริ่มรู้ว่าจริงๆแล้ว คุณไม่ได้กำลังสื่อสารกับบางสิ่งภายนอกเลย จักรวาลที่คุณพูดด้วยไม่เคยอยู่ไกลจากคุณ มันอยู่ในจิตเดียวกันกับที่คุณพูดออกมา และเมื่อคุณเข้าใจจังหวะนั้น การสื่อสารจะค่อยๆกลายเป็นการดำรงอยู่ ไม่ต้องพยายามพูดให้ถูก เพราะไม่มีคำใดผิด ถ้ามันออกมาจากความจริงของหัวใจ ไม่ต้องรอฟังคำตอบ เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า คือตัวอักษรของจักรวาลที่ตอบคุณอยู่ การ manifest ที่แท้ ไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่คุณพูดออกไป แต่มันเกิดขึ้นตอนที่คุณเป็นสิ่งนั้นแล้ว เมื่อคุณอยู่ในพลังแห่งความมั่นคง จักรวาลจะตอบกลับด้วยความมั่นคง เมื่อคุณอยู่ในพลังแห่งความรัก จักรวาลจะขยับด้วยความอ่อนโยน จนในที่สุด คุณจะไม่แยกว่าใครพูดก่อน หรือใครตอบทีหลัง เพราะทุกลมหายใจของคุณ คือบทสนทนาเดียวกัน จักรวาลไม่ได้ต้องการคำขอจากคุณ มันต้องการพลังที่สอดคล้องกับคำขอนั้น เมื่อคุณส่งพลังนั้นออกไป คุณได้พูดครบแล้ว และเมื่อคุณดำรงอยู่ในพลังนั้นต่อเนื่อง คุณได้ manifest แล้ว เพราะการ manifest ที่แท้จริง ไม่ใช่การทำให้สิ่งที่อยู่นอกตัวเกิดขึ้น แต่มันคือการทำให้พลังภายในของคุณ ตรงพอที่จะดึงทุกสิ่งเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ ในจังหวะที่คุณนิ่ง จักรวาลจะเริ่มขยับ ในจังหวะที่คุณสงบ คำตอบทั้งหมดก็จะเริ่มก่อตัว เพราะในที่สุดคุณกับจักรวาลไม่ได้อยู่คนละฟาก แต่พูดภาษาเดียวกันอยู่ตลอดเวลา Manifest ไม่ใช่การขอ แต่มันคือการเป็น การสื่อสารกับจักรวาลไม่เคยจบ เพราะทุกลมหายใจของคุณคือคำตอบที่จักรวาลกำลังให้กลับมา Astro Manifestation ดาวเคียงฝันฟิลแชท ชวนคุยเปิดมุมมองที่อาจไม่เคยคิด แต่ทำให้การเดินทางนั้นง่ายขึ้น เพราะบทสนทนาที่ใช่ อาจกลายเป็นทิศทางใหม่ของคุณ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ